มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ประกาศให้เลิกชุมนุม ชี้ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินและพรบโรคติดต่อ ก่อนควบคุมสาวพ่นสเปรย์บนสกายวอล์กส่วนม็อบย้ายปักหลักหน้าหอศิลป์ค่ะ เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ลานสกายวอล์กแยกปทุมวัน ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศการรวมตัวจัดกิจกรรมรวมพลคนไม่มีจะกิน ตีหม้อไล่เผด็จการที่กลุ่มราษฎรนัดระดมพล ผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะคะ หลังฝากขังสี่แกนนำคณะราษฎรนะคะ จากเหตุชุมนุมที่สนามหลวงเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยตำรวจกระจายกำลังกันเต็มพื้นที่รอบลานนะคะ มีการนำแผงเหล็กกำหนดจุดเข้าออกลานเดินฝั่งหน้าศูนย์การค้าสยามดิสคัฟเวอรี่ ขณะที่ฝั่งมวลชนเริ่มทยอยเดินทาง เข้ามารอทำกิจกรรมตามนัดหมายนะคะ มีการเล่นดนตรีสด สำหรับสภาพการจราจรบนถนนพญาไทขาเข้า มุ่งหน้าถนนพระรามสี่ การจราจรยังคล่องตัว ยังไม่มีการปิดถนนค่ะ ในส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ เตรียมตำรวจชุดควบคุมฝูงชนประมาณ เจ็ด กองร้อย พร้อมทั้งโล่กระบอง เข้าประจำจุดในพื้นที่ โดยมีมวลชนส่งเสียงโห่ไร่นะคะ พร้อมเคาะหม้อตีกระทะส่งเสียงดังระงม แต่ยังไม่มีเหตุการณ์ที่รุนแรงค่ะ ต่อมา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกตำรวจนะคะเดินทางมาตรวจสอบจุดจัดกิจกรรมชุมนุมที่สกายวอล์กแยกปทุมวัน และเปิดเผยว่าการจัดกำลังตำรวจทั้งในและก็นอกเครื่องแบบเป็นการจัดตามยุทธวิธีและความเหมาะสม เรามีความจำเป็นต้องรักษาความสงบเรียบร้อย เพราะว่าจุดนี้มีการจราจรที่แน่นหนาเป็นเวลาที่เร่งด่วน นอกจากรักษาความสงบยังอำนวยความสะดวกจราจรด้วย ซึ่งการเตรียมกำลังเป็นไปตามความเหมาะสม เพื่อคัดกรองคนเข้าพื้นที่การสวมหน้ากากอนามัย เพราะตอนนี้ยังอยู่ในห้วงของพรกฉุกเฉิน จึงขอให้ผู้ชุมนุมรักษาระยะห่างค่ะ ส่วนกรณีโซเชียลมีการแชร์ภาพรถฉีดน้ำแรงดันสูง ที่พันตำรวจเอกกฤษณะกล่าวว่าการเตรียมรถน้ำและก็อุปกรณ์ต่างๆเป็นไปตามยุทธวิธีนะคะ ซึ่งตำรวจอยู่ในพื้นที่นั้นมีเพียงแค่มือเปล่ากับอุปกรณ์สื่อสารเท่านั้นเอง ทางนี้จุดชุมนุมอยู่ใกล้กับเขตพระราชฐาน ขอย้ำว่าซึ่งเราเองอยู่ใต้กฎหมายพรกฉุกเฉิน การชุมนุมไม่สามารถทำได้และวันนี้ได้คุมตัวหญิงสาวรายหนึ่ง ที่พ่นสีสเปรย์บนพื้นสกายวอล์กไปซักถาม โดยไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาค่ะ จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตำรวจประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงขอให้ยุติการชุมนุมของกลุ่มราษฎรที่บริเวณสกายวอล์กนะคะ เนื่องจากฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินและก็พรบโรคติดต่อ เนื่องจากอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และไม่อนุญาตให้ชุมนุมมั่วสุม ระหว่างประกาศประชาชนที่มาชุมนุม ได้ตะโกนและแสดงความไม่พอใจ จากนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมย้ายการชุมนุมจากลานสกายวอล์กแยกปทุมวันลงมายังลานหน้าหอศิลป์นะคะ พร้อมจัดเวทีปราศัยสลับเสียงเคาะหม้อแล้วก็กระทะค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ